สวัสดีครับ พบกับเฮียโก้คาโปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ สอง เดือนนะครับ ยุ่งอยู่นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าตรงคาโปของเราเนี่ยเรามีตัว โปรเจกต์ใหม่เป็นธุรกิจใหม่นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็คือ AC-Delco นะครับ AC-Delco คืออะไรนะครับ AC-Delco ก็คือเป็นศูนย์ Fast Fit นะครับสำหรับรถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโดยเฉพาะ คุณลูกค้านะครับที่สนใจพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทำช่วงล่างเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าใบปัดน้ำฝนน้ำฝนอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับที่ คาโปของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับก็เลยจะมาแนะนำนะครับในส่วนของ AC-Delco นะครับที่เป็น สินค้าที่เป็นยอดฮิตนะครับเป็นสินค้าที่ ลูกค้านิยมมากๆนะครับสำหรับ AC-Delco นะครับก็คือน้ำมันเครื่องนั่นเอง นะครับ ครับสำหรับคลิปแรกของตัว AC-Delco นะครับที่เป็นส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะครับว่าให้ทุกท่านรู้จักเกี่ยวกับมาตรฐานของน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าบางทีเราจะเห็นที่หน้ากระป๋องเนี่ยนะครับบางทีก็จะเขียนว่า SAE ห้า ดับเบิลยู สามสิบ SAE ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ แล้วแล้วคืออะไรเหมาะสมกับรถประเภทไหนนะครับวันนี้จะมาค่อยๆอธิบายให้ทุกๆท่านได้รู้กันนะครับก็คือตัว SAE นะครับย่อมาจากตัวคำว่า Society of Automotive Engineer ก็จะเป็นมาตรฐานหนึ่งนะครับที่นิยมใช้สำหรับ แบรนด์น้ำมันเครื่องนะครับตัว ห้า ดับเบิลยู นะครับมันจะเป็นมาตรฐานของ เขาเรียกว่าการคงความ ข้นใสนะครับคงความข้นนะครับไม่เป็นไขของน้ำมันเครื่องนะครับนี้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ W คือคำว่า winter นะครับ อย่างเช่นตัว ห้า ดับเบิลยู เนี่ยหมายความว่า ถ้าอุณหภูมิ นะครับ ลบสามสิบองศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำกว่าเช่นลบยี่สิบลบสิบเนี่ย น้ำมันตัวนี้ยังไม่เป็นไขแต่ถ้าอุณหภูมิที่เกินลบสามสิบ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าลบสามสิบเช่นลบสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับก็คือตัวนี้น้ำมันเครื่องก็จะเป็นไขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าตัว ห้า ดับเบิลยู นะครับอุณหภูมิศูนย์องศาอุณหภูมิลบสิบองศาใช้ได้น้ำมันไม่เป็นไขนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวห้ามันก็จะอยู่ประมาณมาตรฐานคือประมาณลบสามสิบองศาเซลเซียสนะครับถ้า เขียนข้างหน้าเขียนว่า สิบ ดับเบิลยู ก็อยู่ที่อุณหภูมิประมาณที่ต่ำสุดก็คือประมาณลบ ยี่สิบองศาเซลเซียสประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งน้อยยิ่งดียิ่งน้อยยิ่งดีตัวข้างหน้านะครับ นะครับสำหรับมาตรฐานตัวหลังนะครับเราจะเห็นว่าอย่างเช่นกระป๋องนี้นะครับเขียนว่าสี่สิบนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามีสามสิบ สี่สิบหรือห้าสิบก็มีนะครับตัวนี้หมายถึงว่าเป็นความหนืดของตัวน้ำมันนะครับยิ่งยิ่งน้อยนะครับยิ่งน้อยหมายความว่า เอ่อเขายิ่งใสมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าสามสิบก็ถือก็ใสกว่านะครับ ใสกว่าสี่สิบนะครับสี่สิบก็จะหนืดกว่า เท่านั้นเองนะครับซึ่งรถประเภทไหนคือถ้ารถใหม่ๆนะครับถ้ารถใหม่ๆรถเพิ่งออกมาปีหนึ่งสองปีสามปีห้าปีก็แล้วแต่นะครับก็ใช้สามสิบนะครับว่า จะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถที่ นานแล้วนะครับรถอาจจะใช้สักแปดปีสิบปีนะครับ เครื่องเริ่มมีปัญหานะครับก็แนะนำที่เป็นสี่สิบนะครับเขาจะหนืดกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือมาตรฐานของตัวน้ำมันเครื่องนะครับที่เป็น หน่วยของ เอส เอ อี นะครับ <coughs> นะครับก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับจริงๆก็มันยังมีมาตรฐานอื่นอีกนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องเช่น เอ พี ไอ ไว้คลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับอยากจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่เรานะครับเราก็จะมีน้ำมันเครื่องให้ท่านเลือกได้หลายเกรดนะครับทั้งสังเคราะห์ทั้งกึ่งสังเคราะห์นะครับ นะครับก็มาแวะมาได้นะครับเราอยู่ตรง เทพารักษ์นะครับปากซอยหนึ่งร้อยสองนะครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ สอง สาม แปด ห้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับ ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของอย่างรถเก๋งเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเราเริ่มต้นที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบสองบาทเท่านั้นเองเช่นพวกอีโคคาร์นะครับ นะครับส่วนพวก <coughs> กระบะนะครับก็เริ่มต้นที่เก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับนะครับที่คาโปเทพารักษ์นะครับ